สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อสบายดี สวันพฤหัสเนาะ พบพ่อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง พบพ่อกับสาวแพงเนาะ มื่อนี้ก็อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า มื่อนี้จ้างคนดำนาเป็นมือที่สองเนาะพี่น้อง มื่อนี้มากันอยู่ คนงานได้อยู่ แปดคนเนาะเมื่อวานนี้ได้สิบเอ็ด ก็เมื่อนี้ก็อากาศก็ สิไข่แน่เนาะพี่น้องเพราะว่าแดดบกล้าปานใด แต่ก็เอ้าเนาะ เอ้า มุกเถ่านะพี่น้องแบบ บ่มีแสงแดดปานใดแต่มันเอ้า คือมุกขี้เถ่านี่ เมื่อวานนี้ได้หน้าแปดไห้พี่น้อง เมื่อนี้ก็จักสิได้จักไห้เนาะยังบ่ฮู้ดำจนเบิดกะเพื่อจังสิยาดำเนาะ กาตาเดียวพี่น้องแต่ได้หลายเนาะเพราะว่ามัน กาเข็ม บ่าวกัปตันก็ออกมาก่อนเนาะ ป้าเมา เฮ็ดกับข้าวมาน้ำลังคือเก่าพี่น้อง สบายดีอีกรอบนี่เนาะเบิ่งเหือ เหือได้เนี่ยเอานะ ขนาดบ่แดด เพิ่นก็เลยว่าว่าอ้าวมกเถ่าเนาะพี่น้อง อ่าเมื่อวานนี่ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย เจ้าสีศอก ไปนอนกับ ห่อนหนาห่อนตาห่อนเบิดคิง คือสิไข่เนี่ยเนาะ ตื่นมาเลือดก่อนเป็นจุดเป็นจุดอยู่ตามแขน นี่ นะพี่ นี่ ตื่นมาแล้วเป็นจุดเป็นจุดอยู่พู เลือดก่อนเมื่อวานนี่ ห่อนแห้งเลย จนเลือดก้อน ก็จะเป็นน้ำยังเลยเนาะอาจจะเป็นน้ำเลือดจางนั่นแหละ เมื่อนี้ก็คือสิแล้วเนาะ กะก็จักสิเบิดบ่เบิด มันก็บ่มีน้ำมีมีน้ำมีแต่สี่ไห่ ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณไปทางอะนะ ก็อกขอบอกขอบใจไปทางเอื้อยเนาะครอบครัวของเอื้อยทางแคนาดานั่นแหละเนาะก็คือพอตู้กับหลาน เพื่อนก็โอนเงินมาให้ก็ให้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละเนาะ ดำนานำกันก็ให้ซื้ออยู่ซื้อกินสู่กันกิน เนี่ยแซ่บๆ สาวแพงก็จัดเนาะจักข้าวต้มข้าวนมน้ำอัดลม เมื่อนี้ก็สิให้ป้าเมาพัดมีออกมาสู่กิน เนาะ ป้าแพงก็มาเลย มึงดูเทียงนาสาวแพงพี่น้องเบิ้ง คนมาจูดยังบ่พ่อยังมาอันต้นงิ้วหักทับมึงดูหัวหลังคามัน <laughs> สงสัยสิได้มางเห็ดใหม่อยู่
สบายดีพี่น้องหากลับมาพี่น้อง
ใส่ เอ็ม พี สาม
เอ็ม พี สาม สากแบตอยู่
บาสากแต่คืนนี่ยังบ่เต็มอยู่
ลืมสากพี่น้อง
เออเหมือนในทาครีมเออขึ้นหน้าข้าวออกหลอกอยู่เนาะ <laughs> กินข้าวแล้ว เอ้า มึงบัดบ่ได้แหวกินแต่ในเฮือนน่ะ โอ้ย ห่อกับข้าวกันเตรียมมาเบิดแล้วบัดไผก็มากินหยัวหยัวแล้วเอาลงเบิดบัดนี่ เนี่ย สิกินหยังบัดนี้ปลากระป๋องกับบ่ได้พกพา มื้อเช้านี่เตรียมต้มหน่อไม้ลายขวดจิหล่อเนาะ พอดีอันทีมงานมาสู่บัดบ่ท่านมีไผกินข้าวก็เลยหาสู่กันกินแต่เช้าเพราะว่า อันคนสิมา คนสิมาเฮ็ดงานนำนี่มาใส่บาตรเด้ มาใส่บาตรแล้วก็เลยบ่ได้กินข้าวก็เลยมากินข้าวนำสาวแพงไผอันน่ะ
คน
มาอีกแล้วพี่น้อง สองผัวเมียเพิ่นบ่น่ะ
จะใส่ แม่นมันว่า
อ้าวข้าวอ้าวก็มาเนาะพี่น้อง
บ่แซ่
สิมาดำหน้าซอยบ่นี่
ไป ลง คือบ่ถือมาผมกินน่ะกูกับปั้นข้าวหน่อยเดียวหนึ่ง
อืม ให้เบาแพงไปซื้อกับเขาวเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ทันกินข้าว ไปแล้ว เพิ่นมาสวยกว่าหมู่มาประทัดกินข้าวเพิ่นว่า สาวแพงก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วแหละบัด อ่าคนงานขึ้นมาแต่ใส่บาตรเนาะแล้วก็ บ่ทันกินข้าวก็เลยหาสู่กันกินก็เลยฮุบลงหาแล้วก็เบิด เลือกขวดจีรอบ่หลายก็เลยเอาไว้ให้เคยเฒ่ากับอีร้อยกินเนาะ อากาศคือเย็นอยู่ ไปตาบ่เมื่อยปันไดเมื่อนี่ <laughs> มกเถ่า มือนี่เอากับหลานก็มาสอยเนาะ มาสามคน สงสงสัยเคยเถ่าโทรไปหาหลานหาน้องเพิ่นบ่เนาะ
เคยหนุ่มนะเพราะว่า เคยหนุ่มก็ต้นงานน่ะดิ เคยใหม่บ่ ถ้าเมียต้นงานซะ อืมถ้ามีต้นงานจ้อย
<laughs>
เขากับพัดจะแล้วดำหน้าให้เขาบ่ได้ผ่า
ปุ้ยนาสะแพงพี่น้องหกอะไร มัน มันทางบ่เป็นจักเทื่อนาทงนี่นะ
แต่บุทามมันก็เลยหก
ขน้ำแกงท่วมนี่เตี้ยมาเก็บจีหล่อเลยแถวนี้
โอ้ยคอยที่หล่อลาย
จีหล่อตักแตน
เฮิงอยู่บ่น่ะ
สองสามชั่วโมงกระบก อ้าว ลุงจะโทรไปบอกติ
มาแต่เมื่อวานแต่ว่าวานครับ ก่อนเมื่อครับให้มาดำซอย
เออ แล้วแล้วจ้ะ
ทำนักษาของยา
อืม
ลุงเจอที่มาซอยลุงเจอเมื่อวาน
ลุงเจ้าก็ได้ล้างตีนไข่เอิงเลืองอยู่ไปอันพาไปเอ็กนิ้วตีนหักสามพุ่นนะ ขึ้นกกลำไยเมื่อนั่นนะ
คนบ่
กกลำไย หักบัดเหาะลงเนาะ
เป่าบ่
สิให้อันเป่าน้ำพอพระธรรมหั้นแหล้ว
เป่าเป่าไว้
เป่าใส่กับบ่ได้ขั้นบ่เป่าน้ำพอพระธรรม
ใส่หอยมันหนาว
เออให้เอลอยได้ใกล้ๆผู้บ่าว
ไว้ หาไปดำนี่มันสิแล้วไว้
ผู้บ่าวอยู่ไสไข่เดียวนี่ ฮะ
ผู้บ่าวผู้บ่าวข้างนอก
มักผู้บ่าวรุ่นน้องบ่ ให้เอ้ยร้อยมักผู้บ่าวรุ่นน้องบ่ โอ้ยจะแม่นซาดเด้ รุ่นพวกเขาก็เอาโลดว่าสัตว์โอ้ยจะแม่นเท่าไข่เน่าเพิ่น
ไข่มิน
ไข่เหม็น เอ้า เอียงกบบอกต้ม
มันเห็นเฮาบ่ใหญ่มันเลยให้เฮาเอาผู้บ่าวรุ่นน้อย มันเห็นเฮาน้อยอยู่บ่
หญ้าพี่หมอบก็หลายคักเสียว่ามีแปน เสียกูปีหญ้าพี่หมอบก็คัดว่าปีหนึ่งนี่เอาโลด ถ้าแพงก็สิจมให้หน้าแน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องผู้ หลายก็ดอก ผู้ เต็มให้หน้า
กูนี่เดี๋ยว
ผู้ มีแต่หญ้าพี่หมอบอันนี้
ตายเลยเราไม่เรียกไม่อายเลยวะ ถ้ามันแบบมึงเกิดแบบมึงเกิดมาวีหนึ่งแล้วเก๊กเลยก่อนดูแล้วเกิดสองเกิด
ก็ได้ว่าสิไปดำไก่ผู้บ่าว ปี ปีเอ้ย ก็ได้ว่าสิไปดำไก่ผู้บ่าว
โหแสดง
หูจักกันไว้แต่น้อยก็ดีหรอก
โอ้ยคงจักตัวน้อยบูดีนะ
ใส่มึงใส่นะ
อืม ดำสำเคยดำนั่นแหละไพ่สิไปปุ่ม
อยากมันบ่แน่
มองดู เฮ้ยทองมี่ ทั้งงานลูกๆล้านๆนี่สิปุ่มก้าให้มันเบิดมันจักสิได้เมื่อไว้อะจ้ะ ปาโถ
เงินเพิ่มเงินนะบาทเนี่ย
เอาเพิ่มให้ไรโป๊กก็เพิ่มเงินให้แล้ว เบิดบ่ได้เมื่อเขาเลยว่าเอาแถวละหมาด มึงยินบอกเขาว่านะปะเนี่ย เจ๊จะบอกให้ใส่ชั้น
ปุ่มไล่บัดก้าป้าสิบ่พ่อซะหัวยังหน้าอยู่ผูกสามให้
เจ้าบอยใส่ซ้ำสี่ก๊กเขาตื่มสี่สองต้นกลายเป็นหาหกก๊ก
เพิ่มตังค์ให้
เราเพิ่มขาแรงให้อีกแล้วบาทเนี่ย
โอ้ยแล้วมาเที่ยงเอาขาแรงอยู่จดสิเพน พากันมาดำจดสิเพนยังมาเที่ยงขาแรงว่าก็ตุน
ไอ้มามาตั้งแต่เช้าเนาะไข่
เพราะว่าที่จะพาพ่อเมื่อจะเป็นจะอุโทษ
สิว่าเมื่อแมงตะโอดห้องเมื่อนี่นะ
แล้วก็นั่งลิ้นค่ะ
อืม
เจ้าเลี้ยงให้บ่
จะเพิ่มขึ้นมาแล้ว
<laughs>
เมื่อคำพ่อกับ
โอ้ย
เมื่อคำ
ไปก่อนพี่น้องชาวแพงก็ถือเที่ยงเอาขาแรงอยู่บ่ไหวเลยแนวนี้ บรรยากาศก็มืดๆเนาะ โอเคพี่น้องมานี่ก็ขอขอจบคลิปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณไปทางผู้ใหญ่เนาะที่เคยสนับสนุนทางสองสาวแพง ก็ให้ทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีแห้ง มีหน้าที่การงานที่ดีเนาะแล้วก็ ให้เจริญรุ่งเรือง อ่าพิเศษสุดก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงนั่นแหละเนาะ ถ้าสุขภาพแข็งแรงก็ ทุกอย่างก็ดีนะพี่น้อง ถ้ามีเงินมีทองมีอะไรเนาะ ถ้าสุขภาพบ่แข็งแรงก็บ่มีความสุขเนาะพี่น้อง ให้ทุกคนทุกท่าน อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเด้อสาธุบ๊ายบายพบพ้อกันคลิปหน้าได้อพี่น้อง